แต้มเออสวย
สวยจัดการลูก
ไอ้แต้มไอ้แต้มโดดโดดลงโดดลงไอ้แต้มโดดลงโดดลง
สวยสวยสวยตอนนี้สวยอยู่คนเดียวเร็วๆป้าป๋าได้อะไรอ่ะป้าป๋าได้อะไรอ่ะ โอ้โอ้จริงเหรอป้าป๋า
สองอย่างเลยผมทำยังไงดีทำยังไงดีทำใจไว้
เก็บ ในไหนได้อ่ะ
ผมว่ามันไม่น่าหายหรอกครับถ้ามันหายแสดงว่าคุณตอมอตอนเล่นนะครับ
โอ้งั้นใช่ไหม
ถ้าหายก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมาก
งั้นผมจะถ่ายรูปหลักฐานเอาไว้นะมันหาย
คุณแจ็คทำอะไรได้เหรอครับ
ส่งให้คุณบัตรไล
บ้าน
โอเคไหมแบลลี่
ได้เลย
ทำไมพวกนายทำเสียงหล่อกันขนาดนั้นน่ะอาจารย์ฟังแล้วปวดตับมากเลย
แบ็คกี้ นายพร้อม
ใกล้ถึงเวลายังอ่ะ
ได้หมดเลย
ห้าวิสิบห้าวิ
โอเค
ใส่อะไรข้างในอ่ะช่วยขยายความด้วย
เข้ามา
ไอเควินคนไหนวะไอเควินคนไหนวะ
เขาอดเล่นแล้วคนนั้น
สิบวินะสิบวินะ
คนนั้นอดเล่นแล้วไม่ทัน
แปดวิเจ็ดวิ
โอ๊ยโอ๊ย
อินนี่ตีตำรวจจังเลย
ธงอยู่ไหนอ่ะ
ใครไม่ตีผมตี
แถวนี้ไม่มีธง
โอ้โหมันไม่ตีธงกันเลยมันตีกัน
ธงอยู่ไหนธงอยู่ไหนโอ๊ย เสื้อตัดอ้อยโอเค เสื้อตัดอ้อยในธง ขึ้นไปแล้ว ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อาจารย์ถือธงอยู่อยู่ข้างบนอาจารย์อยู่ข้างบนไปคุยกัน
โอเคโอเคโอเค คุ้มกันป้าป่ารอเลยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดัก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 
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ
เอาให้ล่วงสวย
โอเค อ่า โอเคโอเค
โหมาแล้ว
โถมเลยอ่ะ
ลงแล้วมาเต็มเลย
หมับเขา
โอ๊ยตก
หมับเขาให้
โอ้โหโอ้โห ระวังบันไดสองคนค่ะ
ดูดูบันไดอยู่
มาต่างจังหวัดไม่ได้ดูเลยเนื้อไม่ดี
ถ้าเราแบบมากันครบอ่ะ
มาแล้วจอจอ
เออเราเข้ามา
รับยานะ
ไม่ เอาได้ไหมคะไหวไหม
เอาเอาได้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 ไอ้แต้มไอ้แต้มเอาไอ้แต้มเออสวย
สวยจัดการลูก
ไอ้แต้มไอ้แต้มโดดโดดลงโดดลงไอ้แต้มโดดลง โดดลง
โอ๊ยสวยโดนลุม
แต้มโดดลง
สวยสวยสวยตอนนี้สวยอยู่คนเดียวเร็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 วตายแล้วห้ามพูดเร็ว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่ามานะ โอ๊ย
ลงบันไดไปแล้ว
เขาลงบันไดไปแล้ว เสืออย่าเตอะเอาใหม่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 ยังได้อยู่โอ้โหขึ้นไปเต็มเลยเขาลงมาแล้วปะ
โอ้โทษฮะ
ธงอยู่ไหน
ข้างบนปะโอ้ยหมัดหมัดหมัด
ใครใช้หมัด
โอ้ยหมัดหมัดโอ้ยเจ็บ
ทำร้ายผู้หญิงเหรอคุณทำร้ายผู้หญิงได้ยังไง
ทำไมทำไมบกสวยไม่เป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ ขึ้นทางไหนได้นะ ไปไหนแล้วน่ะโอ้โหเสียดายเมื่อกี้ไม่มีคนคุมอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิง อุ้ยเห็นธงแล้วค่ะเห็นธงแล้วอ๋อธงมันมีสัญลักษณ์ตรงนั้นด้วย คำผู้หญิงคนนี้คนไหนอ่ะ โอ๊ยขอโทษค่ะ
ช่วยนะ
โอ๊ยพี่โอชา
โอเคโอเคครับ
ไม่เชื่อ
แ
แน่ใจแน่ใจเหรอแน่ใจเหรอเมื่อกี้ยังตีสวยอยู่เลยอ่ะ
ทำอะไรครับ
เมื่อกี้ยังตีสวยอยู่เลย
จำผิดหรือเปล่าโอ๊ยโอ๊ย
เสื้อขาวเสื้อขาว
ป้าป่าระวัง โอ๊ยโอ๊ยลุงลุงลุง
หยุดหยุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจก็แค่ชื่อตำรวจก็แค่ชื่อค่ะโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษครับ
โอ๊ยตำรวจ
อุ้ยอุ้ยผมขอโทษอย่าตี ผมตำรวจอาสาครับสนใจมารักษาธงครับผม
ทำเต้าเหรอใครทำเต้าทำเต้าเหรอโอ๊ยโดนโดนให้หมดโดนให้หมดไปเลยตายไปเลย ทำเต้าเหรอฮะฮะทำเหรอทำเหรอ ไหนใครทำเต้าไหนไหนไหน อย่าอย่ามาตีสวยโอ๊ยพี่โอชาระวังระวังระวังเอาระวัง เอาเห็นไหมบอกแล้วตำรวจตำรวจไว้ใจไม่ได้สวยบอกแล้วสวยบอกแล้ว ไว้ใจไม่ได้โอ้โห คนแบบนี้คนแบบนี้โอ้ตีสวย <laughs> ตำรวจเล่นลิ้นเชื่อใจไม่ได้เลยสวยบอกแล้วสวยบอกแล้วเมื่อกี้เขายังตีสวยอยู่เลยโอ้ยขอทงขอทง ลุงไปลุงไปไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้ยนั่นยังยังยังไม่จบยังไม่จบเอาไงเอาไง เอาไงเอาไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าไม่ค่ะโอ้ย
กันไว้กันไว้
ลงมาลงมา
พี่โอชารับขวัญสวยตลอด ลุงลุงลุงคอยได้คอยได้สามวิสามวิไม่ใช่กี่วิสี่สิบวิโอ้ยโอ้ยธงธงธงอยู่นู่น หกวิหกวิป้าป่าได้ ป้าป่าเต้าฟ้าได้โอเคสวยสวยสวยเอา โอ้โห โอ้โหไม่ได้เลยอุตส่าห์จะได้แล้วนะ โอ้โห เสียใจอ่ะ ใครได้อ่ะ อดเลยอ่ะสวยเห็นชื่อให้สวยได้ไหมให้สวยได้ไหม ให้สวยได้ไหมให้สวยได้ไหมสวยขอได้ไหมคะ อ้าสวยขอได้ไหมอ่ะสวยขอได้ไหมอ่ะ โอ้ยสวยขอได้ไหมอ่ะธงอ่ะสวยอยากได้ธงอ่ะสวยขอธง
ผมต้องเอาอีกรอบ
ผมต้องการให้พวกคุณไปเรื่อยๆเฉย
มาเล่นต่อได้เหรอ
เล่นได้เรื่อยๆเลยครับไม่ได้มีช่วงเวลา
ต่อได้
อ๋อ
ถึงอะมันเล่นได้เรื่อยๆ
ใช่เราต้องใช้เหรียญไงลูก
เงินไม่
งั้น ไปเล่นต่อไหม
เราต้องได้
อยากได้เหรียญมันต้องได้กี่เหรียญนะต่ออันนึงอะ
เหรียญละอันเลย
ใช่อาวุธอาวุธหนึ่งใช้เหรียญเลยอัน
โอ้
แล้วเมื่อกี้สองวิโดนตีลง
ใช่สองวิ
สวยเห็นชื่อแล้วอุตส่าห์ดีใจไปแล้ว
ไอ้เควินคนไหนวะ
เข้าต่อเลยเข้าต่อเลยเข้าต่อเลย
ต้องได้
ท้ายบอกเลย
อะไรนะครับ
แออัดมาก เวลานับแล้วโอ้เลยแป๊บเดียวเอง
กอดใครนะ
ไม่รู้ มันกอดเอง
ไอ้เนี่ยเควิน
กอดใคร
เอาแล้ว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 กอดใครวะ
โอ้ยใครกอดผมเนี่ยขอบคุณมาก
ใครเควินอ่ะ
เบ้เด้นายไปกอดใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมีคนอยากกอดผมน่ะ
โอเค ขอบใจ
รู้เลยเหรอปลาสบะ
ผมเนี่ยเควินเสื้อขาว
โอ้ยใครอุ้มสวยอ่ะทำไมอุ้มได้
ที่ชอบเก๊กอะว่าไงครับ
ก็เปิดยอมรับมันก็อุ้มได้
เอ้าสวยยอมรับเหรอ ป้าป่าได้อะไรอ่ะป้าป่าได้อะไรอ่ะ โอ้โอ้จริงเหรอป้าป่า โอ้สุดยอดเลย
ระเบิดเลย
เออ
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
ไงล่ะลูกไงล่ะลูก
ติวใส่ชุดเอเลี่ยน
เก่งที่สุดเลยค่ะ เอ้าทำไมเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมไม่ได้แล้ว
หก
ห้าวิ
ห้าวิไปเมื่อไหร่จะโดนสักที
ไหว
เอ้ามันไป ได้ด้วย
อย่าบอกนะปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้
ตา
เรียบร้อย
โอ้โห
ก็จะรู้ไหมอ่ะ
โอ๊ย
ปล่อยไม่ได้
ตาย
โอ๊ย
ว่า
ปล่อยไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
โอ๊ยสวยตายตลอดแน่ๆเลยเนี่ยแล้วสวยฟันใครเนี่ย
อย่าเพิ่ง
โอ๊ย
ขอเล่นด้วยโอ้ย
ขอเล่นด้วย
ไอ้ขึ้นทีขึ้นลงเลยพี่
คนเดียวเอาเอาดิเอาดิ
เอาดิ
โอ๊ยโอเคโอเค
Run.
สวยอย่าตกสวยสวยสวยใจเย็นสวย โอ๊ยจะขึ้นบันไดมันขึ้นไม่ได้
สวยสวยชื่อเจ้า
ขอบคุณเจ้าจำจุ๋มเจ้าจุ๋มยี่สิบดวงขอบคุณค่ะ
เอเลี่ยนเร็วกว่านี้ดิเอเลี่ยน
เร็วๆขึ้นไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลย
เอ้าเอ็นได้
เสื้อแดงใครอ่ะป้าป๋าเสื้อแดงใครอ่ะ เลิกจัด อ่ะพี่ไรได้พี่ไรพี่ไรอยู่ไหนอยู่นะพี่ไร หาไม่เจอ
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิงโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำผู้หญิง
อุตส่าห์ไม่ทำ
อย่าทำผู้หญิง โอ๊ยเสียใจด้วยนะคะ โอ๊ยอย่าทำผู้หญิงค่ะอย่าอย่าเอาไม่มีไม่มีขวานเหรอไม่มีขวานเหรอ แล้วก็มามาใครจะมาอย่าทำสวยอย่าทำสวยค่ะหนูชื่อสวยสวยหนูชื่อสวยสวยโอเคลงไปนะลงไปนะอย่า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 ไม่ได้ไม่ได้ เอาจริงเหรอ ตกลงไปข้างล่างโอ๊ย โอ๊ยอย่าเต็ม เจะจะเตือนทุกอย่าง โอ้ย คนชื่อจำชิงทงเก่งจัง ตายแน่ตายแน่ไม่เห็นไม่เห็นค่ะป้าป๋าไม่เห็นไม่เห็นธง
ไอ้นี่มันชอบแอบไอ้จำมันชอบแอบไอ้จำมันชอบแอบ
ธงจำอีกแล้วจำจำอยู่ไหน
ผมรู้เรื่องผมรู้เรื่อง
เหลี่ยมเขามีเหลี่ยมด้วยอ่ะ เอ้าเอ้า
แตกแล้ว
ใครอ่ะ
ไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกันเราต้องถมกันไป
ไปค่ะต้องไปค่ะเมื่อกี้สวยได้ธงไม่มีใครช่วยสวยเลย
มาแล้วจ้า
โอ๊ยไม่ซิงค่ะไม่ซิงอย่าอย่าอย่าทำสวย
กระเด็กระวังสับกระเด็ก
แค่ไหน
ไปไปไปหาธงไปหาธงหาธงหาธง
ต่อยแล้วก็หนี
ขึ้นมา
ไม่ได้มันติดหลบดิจิตอล มาญาติ
เก่งไม่ไรแล้ว
ดิจิตอล
ทำอะไรทำอะไรอย่าทำหาธงค่ะหาธงหาธงอย่าตีสวยสวยจะไปหาธงอย่าตีสวยสวยจะหาธง
ไปลูก
ป้าป๋าอย่าตี หลัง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 มีคนมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วไปหาธงหาธง
หาโซจูเร็ว
หาโซจู
จูเมาเลยเนี่ย
สวยอยากได้ยา
โอ้โห
ข้างบน
โอ้ยหลังโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยช่วยสวยด้วย
ทำไมทำข้างหลัง ธงอยู่ไหนพี่ไร
ไปไป
ช่วยพี่ไรเร็ว
ช่วยพี่ไร ทีละคนทีละคนเออไป
ธงอยู่บน
มาแล้ว
ธงอยู่ข้างบนค่ะผู้สาวจัดไปหนึ่งโอ้ย
ตรงนู้นตัวเขียว เขียว
เอาธงไปแล้ว
คนนั้นน่ะมีสองคน มีผู้หญิงสองคน ทองอยู่ไหนทองอยู่ไหนป้าป๋าทองทองโอ้ยอย่าตีสวยหาทองก่อนหาทองก่อน อย่าตีสวยบอกว่าอย่าทำอย่าทำโอ๊ยโอ๊ยอย่าลุมอย่าลุมเป็นผู้ชายอย่าลุมผู้หญิงดิอย่าลุมดิอย่าลุมบอกว่าอย่า ไปไหนแล้ว ข้างบนปะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว คนนี้ต้องเจอสวย ไปแล้วไปแล้ว
สวยตามไป
ตามไปอย่าตีกันตามไปก่อนตามไปก่อนอย่าตีกันอย่าตีกันโอ๊ยบอกว่าอย่าตีกันสวยบอกว่าอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าโอ๊ย
โอ๊ยตายเลย
ผมไม่เอาโทษครับผมมันมันอย่างเดียว
มีมีแฟนทุกคนแล้วนะแก๊งเรามีแฟนทุกคนเลยอะ
วิ่งไปวิ่งไป ช่วย
ยำตี
โอ๊ยพี่โอชา โอ๊ย ไว้พี่สาวโอ๊ยโอ๊ยอย่าตีสวยอย่าตีสวย อย่าทำโอ๊ย โอ๊ยอย่ามาตีสวยเนี่ยเจอกันทีไรก็ตีทุกทีเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยอย่าลุมอย่าลุมสวยขอทองสวยขอทองขอทองขอทอง พี่โอชาโดน พี่โอชาโดนตลอดเลยนะ โอ้ยยี่สิบแปดวิ วิ่งมาวิ่งมาโอ้โห พี่ไหลได้พี่ไหลได้พี่ไหลได้
เอา
ชโน
ไปนู่นแล้ว
จะล่วงแล้วกูจะจะล่วงแล้ว
โอ้ย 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 โอ้ยอดได้เลย
พอครับพอ
โอ้โหอดได้เลยอ่ะ โอ้ยอยากได้ธง อยากได้ธงอ่ะ อยากได้ธง
โคตรคุ้มเลยว่ะร้อย
อยากได้ธง
สวยสวย
อยากได้ธงเสียอยากได้ธงอ่ะ
หาของมาแลก
เอาอะไรแลกอ่ะเอาอะไร
ใจ
โอ้โห
ถอดไปเลยถอดไปเลยข้างหลังนี่
เสียอยากได้ธง
เลี้ยวแต่ไม่มีใครเลี้ยวตาม
ไอ้ พักก่อนลูกเมา วิ่งวนมึนถอยก่อนเรา
ไปนอน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนปะเราไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมมัน